เหมือนเพื่อนซีมอลลี่เขาอะ
เขา ใคร
เออใคร
วันเนี่ย
วันก็เว้นวรรคทางการเมืองไป
อ๋อวัน
เพราะว่าไปอยู่พรรคใหม่ไม่ทันสามสิบวัน
เลย เพราะว่า ไม่ทันเพราะว่าลุงป้อมก็ไม่ไม่ไม่ลงแล้ว
เออมันเกิดอะไรในพรรคนั้น
โอ้ฉันก็ไม่รู้นะแต่เบื้องต้นน่าจะเป็นเพราะว่าพวกธรรมนัสยกก๊วนกันออกหมดและไอ้พวกนั้นก็ยกก๊วนกันไปต่อรองกับภูมิใจไทยก็ยกก๊วนกันออกหมด
อ๋อ
พอยกก๊วนกันออกหมดเนี่ยก็กลายเป็นว่าไม่เหลือใคร
แล้วทำไมลุงป้อมถอนตัวจากแคนดิเดตนายกอ่ะ
ไม่เหลืออะไรเลย
ลุงป้อมลุงป้อมป่วยลุงป้อมแก่แล้วจริงๆ
อ๋อ
คือก็ก็ปีที่แล้วอาจจะยังหนุ่มอยู่ปีนี้อาจจะแก่แล้ว
แล้วลุงป้อมถอนตัวทำไมทีละธีรชัยต้องถอนด้วยอ่ะ
ก็ไม่มีก็ไม่มีลุงป้อมไงมัน
ไม่มีลุงป้อมก็ไม่อยากทำแล้วมั้ง
อ๋อ เป็นหอยแมงภู่ที่ไม่มีอะไรให้เกาะ
อืมเสาไม่มีเสาแล้วไง
อืม ไม่มีสาวแล้วคุณตรีนุชจะทำไงอ่ะ
อืม แต่แต่แต่ <coughs> ตันต้องออกมาตันเชื่อพี่เราพวกเราไม่เคยทำให้น้องแบบเสียหาย
อืม
คุณตีนุชที่เขาไปเป็นรัฐมนตรีได้ก็เพราะว่าเขาต้องย้ายพรรคไง
อ๋อ
เขาน่าจะย้ายพรรคไปอยู่พรรคอะไรสักอย่าง
เขาก็ยังอยู่แคนดิเดตนายกของพลังประชารัฐอยู่ไง
เหมือนกับว่าแต่ละคนเนี่ยพอเอาตรงเลยเรื่องลุงป้อมนี่น่าสงสารมากคือเหมือนแต่ละคนไปเกาะแล้วก็ดูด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 เสร็จแล้วก็ไปอ่ะ
ไม่คุณคุณ
ทุก
จนลุงป้อม
อืม
คนอ่ะจนลุงป้อมซีดอ่ะ
ซีดอ่ะ
ซีด
แล้วไม่มีใครดูแลลุงป้อมเลยอ่ะแม้กระทั่งอีคนใกล้ชิดอ่ะไอ้ที่เมื่อก่อนเนี่ยเออไปหิ้วรองเท้าเข้าไป
อืม ที่ตาโตๆเหรอ
เออหิ้วรองเท้าเข้าไปอ่ะคุยเป็นการส่วนตัว
หยุด
เออแล้วทำให้เสมือนว่า
อืม คนอื่นไปหกโมงกูไปตีสี่ครึ่ง
เออกูไปตีสี่ครึ่งอ่ะ
อืม
ทำตัวเสมือนทำตัวเสมือนจะเป็นเมียหรืออะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่อะไรเงี้ยเออหรือใช่ก็
<laughs> อืม อืม
เวลาเราใส่เสื้อเราใส่แจ็คเก็ตเราใส่เสื้อข้างในใช่ไหมกระดุมเม็ดแรกอยู่ตรงนี้
ไม่รู้เงี้ย เออ ผ่ากระดุมสามอันน่ะ
อืม
ไม่นี่กระดุมกระดุมเม็ดแรกอยู่ตรงหัวยกทรง
โอ
อื้ม
เป็นอย่างนั้นแล้วเวลาเข้าไปหาลุงป้อมอ่ะแล้ว
อืม
อืม
ก็กลัวคนเห็นนะ
เราไม่ใช่ผู้หญิงที่จะทำแบบทำตัวแบบนั้น
กลัวคนเห็นนะหิ้วหิ้วรองเท้าเข้าไปด้วยอ่ะหนีคนแรกอีเจอีเจนั่นหนีคน
ไม่ให้รู้ว่ามีคนมาแล้ว
ไม่อ่า
แรกค่ะ
อืม
อ่ะหิ้ว
อีเจนั่นหนีคนแรกแล้วปรากฏว่าไปอยู่กับ
หิ้วรองเท้าเข้าไปด้วยเว้ยแล้วอยู่นานนานมากแบบ
พี่ อยู่นานมาก
ไม่ยอมออกมันมีผู้หญิงคนหนึ่งหิ้วรองเท้าแล้วโยนออกไปเลย
เออ เอ
อ
เว้ยเอื
อรู้
อ
ม
นะ
เอ
อ่
เออ
อเออ
แล้วปรากฏว่า
า
บอกว่าได้เวลากลับได้แล้ว
อีผู้หญิง
อืม
พี่
นี่ถ้าพี่ไปบ้านหนูอ่ะแล้วหนูจะไล่พี่กลับอ่ะอย่าทำอย่างนี้
เออ เออ
ให้ทำอย่างนั้นให้
เออ เอาใจเลย
เดินมาหิ้วรองเท้าโยนออก
พี่พี่
แล้วโยนไป
ไป
แล้วปรากฏว่ายายคนแรกนั่นน่ะพอไปอยู่กับอีกคนนึงอ่ะ
เลย
อืม
ปรากฏว่าอีเมียของอีกคนเขาไม่ชอบใจเว้ย
หรอ
คือขนาดแก่แล้วก็ไปทำหน้าตาจะไปทำอย่างนั้นน่ะทำแต่งตัวอย่างนั้นน่ะ
อืม
ขนาดใส่กางเกงยังฟิตเจลี่เลยอ่ะ
อืม
อืม
ฟิตฟิตจนปิ้นเลยอ่ะใส่กางเกงฟิตจนปิ้นเลยอ่ะ
ข้าว
ไปอยู่
ไม่อยากนึก
ของแม่ก็
ต่อหน้า
ภาพ
ไม่ขายกัน
สาธารณะอ่ะ
ไม่อยากนึกภาพ
เออคือตัวเองก็แก่แล้วอ่ะเสือกใส่กางเกงยีนฟิตปิ้นปิ้น
ก็ฉันยังฟิตอยู่อ่ะ
ปิ้นสามกีบเลยนะ
ก็ฉันยังฟิตอยู่อ่ะ
ปิ้นสามกีบเลยอ่ะแล้วก็แก่ก็แก่แล้วเมียเขาก็สวยสวย
เออ ใช
แล้วทีนี้ก็ไป่อ่อยเขาผัวเขาอ่ะ
อืม
งงอ่ะกูไม่ได้พูดถึงใครนะ
อืม
ถ้าเกิดฟาดมา
ไม่ได้พูดถึงใครเลย
ไม่ได้พูดถึงใครเลยนะ
ไม่ได้พูดถึงใครเลย
ก็เปิดรายการขายของก็ไม่ขายของกัน
เออ